ปิงปิงนะคะก็ใครที่มาสยามบ่อยๆ ก็อาจจะเคยเห็นปิงบ้างนะคะ เพราะว่า ปิงมาบ่อยมากแล้วก็คลิปลงใน ไอ จี เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็มาแจมพี่ๆวง All In นะคะ โอเคค่ะ เพลงแรกนะคะ เป็นเพลงที่มีความสัมพันธ์แบบว่าสับสนว่าเราเป็นอะไรกับเขานะคะ ถ้าใครมีความสัมพันธ์แบบนี้ก็ช่วยลองได้นะคะ หรือว่าจะอัดคลิปไปให้คนนั้นดูก็ได้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ มาฟังเพลงตรงนี้ได้นะคะ ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงเราเข้าใจ ก็เหนือคำเหมือนใจในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่นอนด้วยกันทุกวันทุกคืนยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหลือคำในใจในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหลือคำบรรยายไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหลือคำบรรยายในโลกนี้ ขอบคุณค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะเพลง